เฮ้ย เราต้องเอาเอาของก่อนเอาของไปสู้กับมัน เฮ้ย มันเอาอะไรมาวะนะ มันเอาอะไรมาฮะ เอ็งบอกหน่อยเอ็งเอาอะไรมาเมื่อกี้ เอา มันไม่มีใครมาเลยว่ะ เราต้องไปจู่ๆเขา เราต้องไปจู่ๆเขา จู่ๆเขาจู่ๆเอ้ยฆ่าเขาได้ละ เพื่อนสวัสดีเพื่อน ดาบม่วงเฮ้ยใครมันเอามาใส่วะ การจุดไฟก็ห้าม ห้ามทุกอย่างเลยไง มันห้ามใช้อ่ะ แล้วก็ ตบ <laughs> มันไม่รู้อะไรเลยใช่ปะ มันไม่รู้อะไรเลยใช่ปะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ มันไม่รู้อะไรเลยใช่ปะ เอ๊ะ นี่นะ ข้างง่ายเกินไปละ ผมต้องไปจุดจู่หลังมันละ นี่เล็บปืนพกวิ ต้องไปจุดจู่หลังมันละ เนี่ย ไปจุดจู่หลังมันแบบนี้เลย เราไม่ต้องเดินไปฮะ จุดจู่หลัง มันไม่มีทางเข้าแล้ววะนี่ไง ทางเข้าเราจะเข้าไปจุดจู่หลังมัน ก็ อ้า นี่ครับ <laughs> วิธีการฆ่าคนแบบไหนให้มันง่าย การ การฆ่าคนให้มันง่าย เฮ้ยมันต่อต้าน <laughs> มันต่อต้าน ต่อต้านนะ เราเราต้องได้แต้มไปฟรีๆ อย่าต่อต้านอ้า อย่าคิดต่อต้านแม้แต่ทีเดียว ไม่งั้นโดนฆ่าตายหมดแน่ มาดิ คิดว่าแน่ก็มา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เองโดน ลองเอาปืนพกไปจู่ๆเขาเอ้ย มันเอาปืนมาจากไหนเยอะแยะวะ นี่ไง มาเลยคิดว่า คิดว่าจริงเข้ามา ว่าฆ่ามันเลย โอ้ไปสวัสดีเขาดีกว่า แต่เขายินดีตอนเรา <laughs> ไม่ไม่ยินดีละมา มาแสดง มันมาอย่างนั้นผมว่าไม่ดียินดีว่ะ ผมว่ามันไม่ดียินดีเนี่ยมันตั้งใจจู่โจม ตั้งใจจู่โจมใช่ปะ หวัดดีเพื่อน ทัก ทักทาย ไม่เข้าใจใช่ปะ ไม่เข้าใจใช่ปะ ทำไมยิงไม่โดนแล้ววะ อ๋อเพื่อนผม โดนมันยิงตายอยู่ดี เราต้องไปสร้างนวัตกรรมใหม่แล้วล่ะ นวัตกรรมใหม่ เราเราจะไปอุดบ้านเขา นะ โอ้นวัตกรรม นี่คือแผนนะเพื่อน จำเอาไว้ ให้มันอยู่ข้างนอกแล้วดู มันมันคงอยู่ข้างนอกแล้วบอกว่า ทุกคนคงรู้แหละ อ้า มันยิงอะไรนักหนาวะ ผมจะอุดบ้านมัน เพื่อนตายเพื่อนตาย มาเด อย่าคิดนะ อย่าคิดนะเพื่อนที่จะออกมา ถ้าเองคิดเราจะบอกว่าคิดได้ไง โอเคไหมเพื่อน อย่าคิดแม้แต่นิดเดียวที่จะต่อต้านและคือ โอเคงานเสร็จละไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาแล้วเพื่อน งานเสร็จละตรงนี้ เฮ้ย ใช่อะไร โอเคงานเราเสร็จละไปแมปอื่นกัน อืมนี่แมปอะไร ผมไม่ควร ยืนดูเปล่าๆผมควรไป ไปจากที่นี่ อย่างเร็วที่สุด ที่จะทำได้ ยิงมันเลยลูกพ่อ ยิงไปเพื่อ นั่นไง ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย มันมามันมามันมา เฮ้ย มันอยู่เปล่าวะ มันมามันมา เราต้อง หลบแบบดิจิตอล อุ้ย ตบตบ มันหลบอยู่ตรงนั้นรอดได้เหรอวะ ไป โดนมันตีตายไปเลย เฮ้ยเราซื้อปืนได้ดีกว่า ซื้อดาบดีกว่า อ่าได้ละได้ของไปแกล้งเพื่อนละ ลองดู มันไปไหนวะน่ะ โอ้เพื่อนเดี๋ยวช่วยเองเพื่อน เดี๋ยวช่วยเองเพื่อนเรามีดาบคาตานะอันใหญ่เพื่อน เดี๋ยวช่วยแกล้งนะเพื่อนนายไม่ต้องกลัวไป ไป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  ผมจำได้ว่าผีมันชอบออกมา ผีมาไหม พี่คนนั้นคนนั้นลิงคนนั้น เอ้าเอ้ามันไม่โดนเราว่ะ ต้องรอคารานะ ครูดาวคารานะครูดาวเว้ย ครูดาว ต้อง แกล้งไม่ได้สักคน เล็งเล็งเล็งคนนั้นเล็งคนนั้น โอ้ เฮ้ยล่อมาหาเพื่อนดีกว่า อย่างงั้นไม่สนุกหรอก ล่อล่อล่อ ตบ ทำไมผมแกล้งไม่ได้วะ ใครก็ได้มาอยู่ข้างหน้าเราน่ะ และเราอยากเออช่วยนายเพื่อน ช่วยนายอ้าว ผม ดันเป็นช่วยเพื่อนตั้งนั้น ผมดาบนี้สามารถผลักเพื่อนได้แล้วก็ทำ damage ต่อศัตรูได้ อ่าได้ได้ ได้ได้ แกล้งไม่ได้สักคนเลย เฮ้ย แกล้งไม่ได้สักคนไป เราต้องช่วยตัวเองก่อนจะแกล้งคนอื่น ต้องช่วยตัวเองก่อน ไปเด้ อู้ ไปเด้ เออ ต้อนรับผีเด้ วันต้อนรับผีนะ ต้อนรับผี ไป ไปไหนเพื่อนต้อนรับผี ต้อนรับผีนะ เอาไอ้ดันมันช่วยเพื่อนซะงั้นอ่า เพื่อนโดนฆ่าไปแล้ว ตาย ตายอนาถ แกล้งเพื่อนแล้วตายอนาถ มีสักวันไหมที่แกล้งเพื่อนได้สำเร็จ มันไม่รู้ว่ามีผีอยู่ข้างหลัง เพราะมันล่อ ล่อ ล่อความ แล้วมันล่อผีมาแหละ เฮ้ยลงไปดิ ลงไปดิเพื่อน ไปสำรวจเออนั่นแหละไปสำรวจ ลงไปอีกดิเพื่อน เอา ว้า เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยผลักนายให้ไปฆ่าผีได้นะเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยผลักนายอือเอา ไปดีกว่าไป นี่นี่ ผีดักผีดัก ผีดักโอ้ย โอ้ย ผีดักผีดัก แต่ผมใช้ความสามารถอะไร โอ้ย อย่ามาย่อง อย่ามาย่อง ไอ้ผีไอ้ผีโง่ ไอ้ไอ้ อ้า มาเด็ก แก้แค้นไว้คราวนี้ วิ่งรอบสนามพาออกกำลังกายเพื่อน เนี่ย นายวิ่งไม่ทันเราหรอก อ้าวไม่อยากออกกำลังกายแล้วหรอเพื่อน ไม่อยากออกแล้วเหรอ มาดิเลย ผมลืมไปมันสามารถฆ่าผมได้ ก็ ตูบ หนีหนี กับ มันมาแล้วเหรอมันมาเร็วจังวะคุณคุณไม่เอง โอ้ย อุตส่าห์รอดแล้ว ไอ้ผู้หญิงคน คนนั้นหรือเปล่าที่มันปล่อยเข้ามา ไปดิ ไปดิ ผมจำเป็นต้องเอาดาบใหม่แล้วล่ะดาบผมผมผลักไม่ค่อยจะได้ โต้ <laughs> ผลักผลักไว้ผลัก ผลักไว้ ผลัก <laughs> ผลักผลัก เฮ้ยมันจ้องหน้าผมจ้องหน้า บายครับคุณผู้ชมไปละ ไปละนะ สาม สองหนึ่งผมไปละ